จะวิวไทยจะปีเจ็ดเจ็ดกอไเพ่อเดี๋ยวยีจะปีสี่อุ้ยดีบหกมีประสบการณ์เนาะเคยมาแต่ทำงานเคยมาแต่ไปทำงานพังไทยมาเลยทุกคนเขกลับมาอยู่หวานขึ้นกลับมากินก๋วยหหอยคือเก้าเลยก๋วยหอย สวั al, สดีเ้อสวัสดีสวัสดีเนาะทุกคนมือนีน้องอ่อนคุณพาทุกคนมากเบ่งบรรยากาศเนาะแล้วมือนีน้องอ่อนสิณพาทุกคนไปหาสาวเล่าที่เคยไปทํางานอยู่พังไทยเดี๋ยวมาอยู่ลาวก็แบบมันเป็นแน่ไรยอนยังคนเล่าจากมักไปแฮ่ไปทํางานอยู่ไทยเป็นบ้านแบบบ้านจีกการเป็นบ้านห่างนะทุกคนน้องอ่อนสภาพทุกคนไปสัมผัสกันเลยเนาะว่ามันเป็นแนวไรเนาะพี่ป้ากีกหน่อยเนาะทุกคน ทุกคนเวิรบรรยากาศเ้อตามทุ่งใหรทุ่งน้าเลยปะก็ขอ,ขอบใจทุกคนได้ลายเ้อที่เข้ามาให้กำลังใจนอ้องอ่อนสาวลาวไตเฮาสิพาทุกคนไปหาสาวลาวที่มาาจะทำงานอยู่พังไทยเนาะส่วนไลายทุกคนเบิ่งเงียบสง,งัดส่วนไลนมีแต่คนเถ่าเนาะอยู่วานส่วนคนนุ่มคนหน่อยไปไทยไปเนาะหวานเพื่อนกับเงียบสง,งัดเลยเนาะทุกคนเนะมากระิประมาณนี้แนละ้วเนาะทุกคน เดี๋ยวหาสภาตุกคนไปสัมผัสว่าไปทาเป็นรวยเห็ดผลยังเขาเจ้าจึงไปทํางานอยู่พังไทยเนาะจางทีมเพื่อนซ่านไปอย่างน่ะประมาณนั้นเนาะทุกคนนี่ก็เป็นเล่าเขาเนาะเล่าเขาเล่าเอาไว้ใส่เขาเนาะขาเจ้าก็เลี่ยนกันไว้ซองส้ำหลังเนาะประมาณนี้ไปเลยไปหาสาวเล่าทีไปทํางานอยู่พังไทยเนาะี๋ยวสิถามเพื่อนว่า เงินสาเหตุยังคนเล่าหมักแห่ไปเหตุเรียกอยู่ฝั่งไทยหนระือว่าไปทำงานอยู่ฝั่งไทยขอบใจทุกคนหลายหรือที่เข้ามาให้กระตังใจน้องออนสซาเล่าไตานะ่เนาะทุกคนสวัสดีเด้อวันนี้เ้ามาพบก,กับเมนูก๋วยหอยแม่ครัวเนาะสวัสดีแม่ครัวสวัสดีแม่ครัคว <laughs> เื่ออาจอีกกิจหน้าที่ในอาจสิมีงานจะเฮ็ดเด้อเพิ่นว่าซั่นสบายดีแม่ครัวจ้าสบายดีสบายแม่ครัวเพิ่นกําลังเฮ็ดหอยกับกเนาะนี่ตะปอกมานี่ตัวนั้นกราบมันเนาะตัวนี้หอยกับกิเนาะเป็นตตุยเป็นตุยเลยเนาะ้ยตัวนั้นมักให้นเนาะ่ไก่เซฟออมาีก็สิม นี่อู้นนนนะนเลยเนาะวออะไรกินเนะะาะใครหินเคยกินบอกว่าคอมเมนต์ค่ะวนี้จะบอเนาะเคยกินวอมาใครหินเะนาใะาใครไปหวยหปลาใครไปหวยบอกโอ้คือว่าพวกแกไปหอยปลาอันนี้เป็นหอยหอยตะเลิกเนาะทุกคนอันนี้มาใครหินอันนั้นหอยกับกีหอยกับกีวานสุรยยุยหอยกับกีเจ้ากรมหอยกับกีว่าดส่วน ใส่ขีก่อนได้เนาะบ่มีขีมาใส่ขีแล้วก็ก้อยเนาะี้าจะบจะกุงระทะอนน้เฮาก็มาซอยซอยก้อยหอยก้อยหอยผัดทิก้อยหอยผัดิอีเนาะเครื่องเคียงสิจะใส่ โซยเนาะเก็บมัเยอเยปาเหอยเอกไปมงงงึ้ไปร่วมกปาอันนี้แก้วซีฟู้ดว่ะแล้วกรปกันเซเล้กับหอยตัวนี้หอยนี่ก็หอยุูขึ้นุกันลงไปนะลงไปกินอยู่พกินดทั้งดีทั้งแซ่ ไฟติสวดออกไปนําเด้อมันสิจําบ่ไปกินอยู่ไว้โซโลเนาะเดิมทําการก่อยก่อยหอยกอยค่คุณค่ะมีความหมายแต่หลายน้อยลายโอ้่นใจเย็นหอยสิของไทเอ็นบ่ล่ใส่ครครัว สาวเราที่เคยไปทำงานที่ประเทศไทยมาอยู่บ้านเราเ <Okay. S 1> นี่ยนี่คลิปข้าวหินฮอนสาวเราหมักไปทำงานประเทศไทยเออเหน,อนื่อยยังคนลาวเขาจะหมักไปเห็ดเบียกอยู่ไทยเน้องคาโตกาแฟยังเล่นนิ่เงินดีค่าโตกาแฟ ินเองประเดกเธอบอเธอตาตตาตยกินนนั้นนะบอสมีประเดนกซีะกินแป๊บกะปุกแก้วแ้วมันมยู่บนมันมันจะใช่ซ็กซีเระกินกินประเดกอีเม็นะนี่่าน้นนองเอามาหายก็กินไปนี่น้อนนองมยังเอาหาอีกทก่อบมีนอกก็กินไปแหงเนาะเขามาอยู่ล่าเองเขาตรงนี้ยังก็กินเนาะ

ว่าไขใคนนี้นะเจ้าบ้านกคนนี้มาจ้กมีขวดงามเสรเือเกินนะมีขวดอันนี้ไวเอียงอันนี้ใบบกงามอ่ะใบบกงามกับใบบกง็นบกงใบ่กงามกับใสู่ปแนบนี้นะสูตรวันสโลค่ะสูตรวัดสโลที่เคยไปทำงานมาแต่พังไทยนี่ก็ มิได้ซองซาวมีแต่เคยไปทำงานที่พังไทยมาบนโซงจะไปอยู่ไทยจะปีเจ็ดเจ็ดเพื่อหลวงพ่ออดไรยู่จะปีสี่อุ้ยหลวพวกมีประสบการณ์เนาะเคยมาแต่ทำงานเคยมาแต่ไปทำงานที่พังไทยมาเด้อทุกคนเข็มเขียวกับมาอยู่หวานขึ้นกลับมากินก๋วยหอยคือเกล้าเลยก๋วยหอยว่าลืมทิ้นว่าสันทิ้งเทียมไหมเนาะ คิเปยใจเย็นเลยที่สามคนแกงน้อยมังเพลสู่อีเมกินเค็มอีเมหายดิเช็นยังกะเค็มเพราะว่าคนนี้เอาเจ้าคนนี้คีมคนเดียวเสบเสบกลับสู่เจ้าคลองหรอกเนาะเจ้าคลองเสบกลัวหวานซันพักกระโดนพักซีน ฟักซีฟักซีนี่ฮะกเดือสิบ่โออกเราฟักซี่กินทังางข้ง้หรอสุดยอดยอดเนาะเอาไปกินข้าวตองกันเด้อทุกคนเด้อวันนี้ซีมือสาลาวไตอู้จะเสบเนาะเศบนวลลาย อู้เฮาลงเกมบักพิกเรินงชนะมาไปเสิร์ฟจีบบักพิกอู้เสียบเนาะเด้อกินข้าวเด้อทุกคนเสียบมากลกระย่างอันนั้ป้ามาเน่คูดนี้และจ้างผู้เดียวทั้งนี้ทั้งชู มาไข่หินทุกคนมาไข่หินก exactly. ่อยหอยจะเสบเลิกกินขาวน้ำกันเดือน้อเวิดมาแจกของคุณเฮ็ดตามเสพค่ะเนาะไม่ฝุ่กกินเสพวะพ่อใหญ่ขาวพยอใหญ่ก็โพ่อใหญ่กรยานไปแม่จะบประหีด เบิดไปหยดีกินควบขาดีการชายเลนกาเป็นประทาอ,<ม>อ,อยากงมมูกกงุัม <c oughs> นี่เนาะทุกคนมูวานนี้เป็นบ้านห่างบนเนาะส่วนไลายเขาเจะาไปไทยเวิดเนาะทุกคนเนาะ